ย่างมา นี่มึงเห็นบ่ลูกแมว เอ้ยมึงเห็นบ่หมาพุ่นน่ะเห็นบ่ มึงอย่าย้าน เออ อย่าเพิ่งตื่นเดี๋ยวสอนวิธีการย่าง <laughs> นี่มึงต้องย่างเวลามึงย่างมึงมึงมึงอย่าย่างซ่าๆมึงต้องเรียนหันๆเข้าใจบ่ เข้าใจบ่บักข้าหมามาปั๊บ บักข้าหมาปั๊บมันสิมันสิมีวิธีการ เรียนหนีทันถ้ามึงเรียนซ่าๆนี่ ไปง่อมๆนี่จ้างมึงก็บ่ทันนี่ หมาสิคุบคอมึงรู้บ่ เออ เข้าใจบ่ วิธีการเรียนวิธีการย่างมันมีหลายท่า จะว่าย่าง ถ้าถ้ามึงย่างย่างไปธรรมดา ย่างไปธรรมถ้ามึงย่างไปธรรมดาจังซี่ ง่อมๆไปจังซี่หมาคุบมึงทันมึงต้องย่างแบบกระโดดคือจั่งกบเห็นบ่ ย่างโดดไวๆไปเร็วๆมึงเข้าใจบ่ ฮะ มึงเข้าใจบ่ที่สอนนี่เห็นบ่มึงเห็นบ่หมามันหลายตัวเดิพุ่นน่ะ เห็นบ่หมา หมามัน หมามีหลายตัวมึงรู้บ่ฮะ มึงรู้บ่หมามีหลายตัวเอากูไปเฮ็ดงานแล้วมึงสิอยู่จั่งใดมึงรู้บ่ฮะ ถ้ากูไปเฮ็ดงานแล้วมึงอยู่บ้านมึงต้องมึงต้องฝึกเรียนดีๆมึงเข้าใจบ่ฮะ มึงต้อง โดดย่อยๆโดดขึ้นกบนี่มึงสิไปย่างง่อมๆมึงสั่นหมามันก็คุบคอมึงเดียวมึงเข้าใจบ่ฮะ เข้าใจบ่ที่กูบอกฮะ กู กลับมาจากเฮ็ดงานกูบ่พ้อมึงมึง มึงอย่าให้ได้ยินข่าวว่าหมาคาบมึงเด้อ ฮะเข้าใจบ่ ตามงามงามเห็นบ่ งามบ่ เออมึงบ่ต้องเถียง เวลาสอนนี่มาเถียงอีก เออฟังบ่ เออฟังแล้วมึงก็ต้องเฮ็ดมึงต้องฝึกเข้าใจบ่ เออมึงมาเถียงอีกตบกกหูซะบ่ เอออย่าเถียง มึงเห็นบ่หมามันจอบมึงมึงเห็นบ่ พุ่นน่ะมึงเห็นบ่ ฮะ มึงเห็นหมาจอบมึงบ่ มันมีหลายตัวเด้ สี่ห้าตัวมึงเรียนมาทันแท้ๆถ้ามึงสิมา เรียนย่างง่อมๆสิมึงต้องฝึกกระโดดมึงเข้าใจบ่ ฮะเออ เออเวลาบอกให้จำ เออ จำ จำเข้าสมองเข้าใจบ่เออ มันยังบ่ได้มา พูดเห็นบ่มันไปออกกำลังกายทางมึงดู มึงเห็นหมาไปออกกำลังกายทางบ่ฮะ ฮะ เออ ให้กูกลับมาจากเฮ็ดงานให้มึงอยู่คือเก่าเด้อมึงอย่าได้ยินข่าวว่า หมาคาบมึงไปกินเด้อ มึงต้องฝึกเรียนหันๆโอเคโอเค เออเออมันเฮ็ดได้คือหยังเว้า